ไกลยัง
ไอ้ยังไฟยังบ้างมันตัดแรกทีเดียว
อ๋อครับตอนนี้นะครับติดไฟแล้วครับ
ทำไมบินไม่ว่ามาช่วยงามเลยอะ
ติดไฟนี่คือ
ปียัยวันนั้นเนาะ
เช็ดหน้านี่
ติดไฟนี่คือไม่จ่าย
มาเลยที่ตายกคือยกเลยนะ
ค่าไฟฟ้าของการไฟฟ้านะครับ
ไม่มันมันจะไม่ค่อยตกส่วนใหญ่มันจะเอาทัน
นะ
ไอ้นี่เร็ว
เร็วเลย
นี่ถ้าว่าไปไอ้นี่นะถึงแรงก็ไปเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เร่งอันนั้นไม่ใหญ่ไว้ที่
มันท้องฟ้ามันอย่างแจ้งอยู่เลยบ้างอะ
ไอ้นี่บินแบบบาย
แสงนูมันอย่างกรอบอยู่เลย เออตามวินเราตามตามมันเนี่ยเห็นนิดหน่อย
เออนิ่มๆนะ
ๆนิ่มๆเลยแหละไปได้มายิงซ้ำไปปัดลาเช็ดหน้า ไม่ต้องแรงมาเอาผมบินที่ในรถเป็นกรุงโจบุงยืนกันเมื่อยไหมเล่นเล่นบินบินลนลน
ใส่เห็นท้ายของผมมืดว่างั้นนี่เปลี่ยนโทรศัพท์แล้วไหมนี่
ไม่รู้
อันนี้แจ้งจัง อ๋อ ติดปืนดินกัน
ตากรองกันเนี่ยนอนจริง
เอาปรับสวยๆล่ะ
ผมต้องท้ายตากรองวะผมท้ายตากรองอีกที
เอาไว้ติดปืนดินเราจะแจ้ง
อืม
ไม่นำมันมืด
นี่ปิดไฟเลยนะ
มา วันนี้จะยกจากมือจะจะขึ้นมาเตะแจ้งไง
นั่นน่ะ
อ่าใช่มันมันแสงมันออโต้กัน
ปิดไฟเลยปิดไฟเลย
เอาไปไฟได้ก็ลาตรงนั้น
อันนี้เอาตั้งแต่เปิดติดรีโมทนี่
อ๋อยะ
อ่า
อ่าอ๋อแน่นอนอืม
ท้องฟ้ายามเย็นนะครับ บินชิวๆสนามท่าท้อนหาดใหญ่ โดยบังกาดนะครับ วันนี้เปลี่ยนแล้วครับ ไม่บินโรงงานเองแล้วนะครับ ของโรงงานเองเก็บชั่วคราวนะครับ ตอนนี้โอ้โหครับร่อนมาแล้วครับร่อนมาครับ มีติดไฟ
นิ่มๆยัง
control
เออนะเล่นลมดียังนะ
เนี่ยกูดบิ๊กบินมันปะนี่แหละไอ้ปีกบน
นะ
ครับ
ได้นะเด้อไม่ต้องไม่ต้องนานเร่งบ่อยนี่มันนานเลยบ้างแบบ.